โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม Gazelle Channel โอเค วันนี้ก็มากับ
I wish we'd had more time to brief you, but as you know, the situation is fluid.
Jurassic World Evolution นะครับผม
Our Canadian friends are concerned that many of these wild animals are getting close to their border.
โอ้โอ้ โอ้โอ้
We'd like to prevent them from crossing it.
เราต้องการป้องกันไม่ให้มันข้ามไป
We being the CIA.
เรานั่นคือ CIA หน่วยงานของฉันคือ
My division is the DSD,
DSD แผนกสายพันธุ์
Dangerous Species Division.
อันตราย ฉันคือดร.ดัว
I'm Dr. Dua. I have an extensive background in paleo research in this very field.
ฉันมีประสบการณ์กว้างขวางใน การวิจัยบัญชีวิทยา ที่ Jurassic World และตอนนี้ในสุด
At Jurassic World, and now
และในสถานที่อื่นๆ ฉันก็ไม่สามารถเปิดเผยได้
other locations I'm not at liberty to discuss.
ยังไงก็ตาม ฉันมีประวัติ เกี่ยวกับคนหลายคนที่เกี่ยวข้องกับที่นี่
However, I have history with many of the people involved here. A poacher camp.
ค่ายของพวกลักลอบสัตว์
What remains of it, anyway.
หรือสิ่งที่อยู่เหลืออยู่ก็ว่าได้ พวกมือสมัครเล่น
Amateurs. They only succeeded in getting themselves and others killed.
ค่ายพวกลักลอบล่า สัตว์นะครับผม เราทำได้แค่ทำให้ผู้อื่นและ ผู้อื่นตาย
And making our job that much more difficult.
ทำให้งานของเรายากขึ้นเท่านั้น โอเค
Dr.
เราต้อง
Dua, the dinosaurs are still agitated.
Tranquilizing them would appear to be the best option at this point.
Let's do it as safely and quickly as we can.
ยิง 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 เขาให้บอกให้สลบ สลบ สลบ โอ้ย อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง ยังไง ยิง ยิง เขาให้ทำให้คาโนทอรัสสลบนะครับผม แล้วก็ยิงเข้าไปก่อน โอเค เสร็จแล้ว
Just as an organization has key players, <clears throat> me, <laughs> it also has key facilities that it needs to run effectively.
จุดเข้า อ่าฮะ ทำไมมันถอยหลังอ่ะ
So you should get started with the construction of an arrival building, a control center, and also a backup generator to supply power.
อ๋อ มาละ อ๋อ เมาส์ชิบหาย คุณนึกว่าอะไร จุดชม จุดเข้า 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 โอเค นี่ จุดเข้าของเรา แล้วก็ให้ทำศูนย์รวม หน้าบ้านอยู่ไหน โอเค นี่ สร้างไป แล้วก็อะไรอีก สถานี นี่สร้างเข้าไป แล้วก็ ศูนย์ยา วะ โอ้ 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 ปั๊บ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอ๋อโอเคโอ๊ยเอ้ยผิดผิดผิด นี่แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยว โอเคแล้วก็ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านี่เราไว้ตรงนี้เลยเออนี่เลยนี่เลย เดี๋ยวนะ ถมน้ำก่อนดิใครมันเอาน้ำมาไว้แถวนี้ โอเค ทำถนน หนทางหนทาง
Not bad if I do say so myself.
Not bad.
And I guess I am, but we're also going to need a response facility. Your response to this directive should be to get one built.
โอเค
Huh? You see what I did there, huh? <laughs> Response, response. <laughs>
เราก็จะสร้าง
Never mind. Don't respond.
กรงให้คาโนก่อนคาโนก่อน เราก็จะโละใหม่เลยพวกนี้
Claire, we need to get the dinosaurs into new holding enclosures.
โอเค แล้วก็จะทำกำแพง
The ones we've already captured.
Yep, that's right.
And we'll want them awake and as comfortable as possible.
อ่ะฮะ ฮะ ใครทำเส้นโค้ง จะไม่ทำเส้นโค้งนะ โอเค อ้าวไฟฟ้ามันไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมไฟฟ้าไม่ถึง What ถึงหรือยัง โอเคได้แล้วเราก็จะ ขน อันนี้อะไรอ่ะ
Heading to pick up the asset.
โอเค ขน คาโน่เข้าไป
Collecting asset.
แล้วก็จะเตรียมสถานที่ก่อนมันรกเกินใช่ไหมเราก็ เอาออกให้หมดเลย รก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  ศูนย์ ดูนักวิจัยก่อนรับสมัคร โอเคเดี๋ยวนะเรามีเงินเท่าไหร่ พันธุกรรม ไม่มี คนดีเท่าไหร่โอ้ว้า เปิด โอเคเปิดแล้ว เดี๋ยวนะมันกว้างเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมมันกว้างเกินไปใช่ไหม เอา มันกว้างเกินไปนะ
Asset in transit.
โอเคมันกว้างเกิน ไป
Assets in the air.
แล้วก็จะจำทำ ที่มอง โอเคประมาณนี้
Asset has been transported.
ทำทาง
Asset transportation complete.
โอเคเสร็จไปครับผมทำทางเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะเอ้ยลืมน้ำมันตื่นแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปใส่น้ำเข้าไป ใส่ แล้วก็มันก็ต้องการอะไรแต่เอ้ยส่งเรนเจอร์มาดูก่อน โอเคใจเย็นนะครับสาว ดูยังไม่ได้ต้องเอามาส่องก่อน เดี๋ยวดูก่อนดิ โอเคแล้วมันต้องส่อง ว้าวอย่างสวยครับ เพื่อนมันนั่งทำอะไร ถ่ายเหรอ นั่งถ่ายหรือไงครับเสร็จแล้วใช่ไหมดูดิ อ๋อเดี๋ยวอ๋อลืม ขาดทรายชิบหายแล้วทราย โอ้ทราย ต้องการทรายโอเค เป็นไง สมบูรณ์แบบ เหยื่อ แหล่งน้ำ เสร็จแล้วแล้วเราก็ต้องทำที่หลบภัย อะไรอะทำไมต้องล็อก
They had dangerous animals here?
Correct, Mr. Finch. We know where they were.
อะไรนะค้นหาร่องรอยไดโนเสาร์
But now, Mr.
ภารกิจวอชิงตันที่หลุดออก
Grady, it's essential that we know where they are.
ไป
I know my dinosaurs. I'd say they're headed off in this direction.
And do you know your dinosaurs, Mr.
อ๋อ นั่นไง
Grady?
Better than anyone.
ตรงกลางหน้าจอน่ะ
But these are not your dinosaurs, per se.
ข้างบน ว้า ว
Well, you're just gonna have to trust me on this one.
คนแล้วเอาไม่มีอะไรพูดอ่ะ
This looks promising.
ดูถ้าจะมีแววดีรู้ไหมไม่ใช่ว่าฉันกำลัง
You know, not that I'm
สัญญา
promising anything.
ส่งสัญญาอะไรนะ เฮ้ย กวางอ่ะ กวาง
Everything points in this direction.
ทุกอย่างชี้มาทางนี้แล้วโอเค กำลังสะกดรอยสัตว์อยู่ มันกินเนื้อด้วยนะเพราะว่ามันมีซากกวางอยู่มันต้องกินเนื้อดิใช่ไหมโอ้ ขอนไม้อีกแล้วเหรอ
Say what you want about the dinosaurs, but they're not subtle.
พูดยังไงก็ เกี่ยวกับไดโนเสาร์แต่พวกมันก็ไม่ได้ ซับซ้อนอะไร
Wherever they go, they leave a mark.
ไม่ว่ามันจะไปที่ไหนมันก็ จะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
Sounds like someone I know.
Is it Dr. Malcolm? Because that guy, he is out there.
เป็นด็อกเตอร์มันคอน หรือเปล่าเออเพราะคน นั้นเขาดูพูดเหมือนอีโก้
Talk about an ego.
As opposed to.
เทียบกับ
Well, you know, a certain lovable animal behaviorist whose humility has a charm of its own.
เอาละคุณ ก็รู้พฤติกรรมสัตว์ที่น่ารัก จากความถ่อมตัวของเขาก็มีเสน่ห์ เดี๋ยว ผิดละ เลยหรือเปล่า ขับสนุกมากเลยดู ไดโนเสาร์
Feel like we are getting close.
เดี๋ยว สวัสดีครับ โอ้โหค่อน ขอนไม้ โอเคไปกันต่อ ก็แค่ตามรอยสัตว์เฉยๆแล้วก็ ยิง จับมันกลับมา ตรงไหนวะทำไมมันไกลจังรอบนี้ ค้นหาเบาะแสไดโนเสาร์อันตรายที่เล็ดลอดออกมา โอ้เกือบเลยแล้ว
Just be ready for anything,
เตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์โอเค
all right?
ไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนเพราะมันใกล้แล้วนะ คิดว่าไม่มีแมปด้วย อะไรให้เลี้ยวเหรอ ไหนอ่ะ โว้วโอ้ย
Ambush! Move quickly, but not too quick.
ซุ่มโจมตีเคลื่อนที่ เร็วๆแต่ก็ไม่เร็วเกินไปพวกคุณจะ
Try to chase. Move!
ตอนนี้ขยับขยับ
Owen. Owen, are you okay?
โอเว่นโอเคไหมโอเคไหม เกิดอะไรขึ้น
What is happening?
Little busy right now.
อัลโล กำลังยุ่งอยู่ตอนนี้
Please tell me you have things under control.
ช่วยบอกทีว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้
If it'll calm my anxiety, yes. I'm a bundle of raw nerves.
เรามีฮออยู่ ยิงมันเลย
We're working the problem.
เรากำลังจะแก้ไขปัญหา
We have a helicopter standing by, and they'll attempt to tranquilize the animal from the air.
Attempt. Attempt! <laughs> We need success, Dr.
พยายามแค่พยายามเหรอ
Dua, before it can eat Grady and the others.
เราต้องการความสำเร็จดร. นัวก่อนที่มันจะกิน
No, please don't say that.
คุณเกดี้ไม่อย่า พูดอย่างนั้นคุณเชื่อในทีมใช่ไหม
You believe in the team, right?
You want me to lie?
โอเคหลบสลบสไลขนกลับบ้านดีครับทีนี้
Owen, what's our status?
We're close. We have everything almost under control, but the animal is injured.
โอ
We'll need to get her to a secure enclosure for observation and treatment.
้
I'll notify Dr. Dua.
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว
Oh, me? I'm fine.
เมาส์
Thanks for asking.
อ๋อ ฟังด้วยกันไม่ได้โอเคแล้วก็
En route to pick up the asset.
เอาสัตว์มาแล้วเราก็ต้องสร้างกรงให้เขานะ ประมาณนี้พอปะ กดผิดนี่ไง โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งนะครับผม
Asset transportation in progress.
And the herbivores?
สร้างทาง
What about them?
โอเค
As long as they stay away from civilization, leave them in place.
ปรับในที่มันอยู่ห่างจาก อารยธรรมเพราะมันจะอยู่รอด
They'll survive in the wilderness without our intervention, right?
ในป่าได้โดยไม่ต้องมีเรายุ่งใช่ ไหม
Given time to adapt,
หากให้เวลามัน ป้อนปรับตัว
yes, I'd say they will.
ก็ใช่ฉันคิดว่ามัน
I guess that's something we're all going to have to get used to.
ก็อยู่รอด ได้นะ ฉันว่าคงเป็นสิ่งที่เราต้องการปรับตัว
Having dinosaurs out in the world.
กับสิ่งที่มี ไดโนเสาร์อยู่บนโลกของเรา
Is that you talking, or is that the government?
นั่นเป็นความคิดของคุณหรือความคิดของรัฐบาลแค่ฉันคือ
Claire, I am the government.
รัฐบาล ฉันคือรัฐบาลนะ ฉันใช่แล้วเราต้องการน้ำ ทื่อตุงตอนชุชุชุ แล้วก็ เสาส่งสัญญาณอยู่ไหนอะ ป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวคืออันนี้อะไรอะ ใส่ไว้ทำไมของตกแต่ง โอเค มันยังไม่มีอะไรมากมาย แต่ง ต้องมีทะเลสาบต้องมีนี่ก็ทะเลสาบไม่ใช่เหรอ โอเคของตกแต่งอะไรใช้ไม่ได้ ใช่นี้ ไหนวะ นี่บ้าเอ้ย เครื่องให้เหยื่อมี3ชีวิตโอเคอันนี้
Asset delivery confirmed.
ทีมเรนเจอร์ เพิ่มภารกิจนะครับผม ทีมฮอก็ด้วยเพิ่มภารกิจนะครับ ทีมอันนี้ด้วย เข้าไปนะครับ อะไรอโล เพิ่มภารกิจเพิ่มนะไป2ด้วยนะครับ โอเคเป็นไงอันนี้600โอเคเดนเสาร์ที่มองเห็น2ตัวมุมมอง นู่นนู่นนู่นว้าว ไหนคนอ่ะ เฮ้ย มันเป็นอะไรอโลอะอโลเป็นอะไรอโลเป็นอะไรครับอ๋อ คนป่วยส่ง โอเคส่งไปแล้ว หน่วยแพทย์เคลื่อนไหวแล้วครับ เฮ้ยไม่ปิด ประตู
I'm going to need a paleomedical facility to assess the status of the dinosaur that they're bringing in.
มันกำลังจะออกมา ต้องใช้สถาน
We'll need to do a full medical scan. I want to understand what went wrong if we're going to avoid an event like this in the future.
ฮะ โอเค ส่งมาให้อันนี้อ่ะ ข้อกำหนด โอเค
Acknowledging asset collection request.
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าให้เราหาคนมารักษา คนมารักษา ประมาณ3อ่ะ3เรามี3ไหม9เอาคนนี้ก็ได้ พันธุกรรมอะโลจิติก8สมัครใหม่ โอเคนี่ไง รักษาได้ไหมสมัครมาละ โอเค เราสมัครมาแล้วเรามีเงินอยู่3 ล้านอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นกันอ่ะ สวยครับ โคตรหล่อเท่เหละท่อหล่อเท่นี่ดูมันเดินด้วยกัน
Commencing asset transit.
ทรัพยากรเอ้ยประชากรไม่ใช่ทรัพยากร มาหรือยังอะ เร่งความเร็วเลยครับ เรายังไม่ได้สร้างศูนย์
Transportation complete.
หลบภัย กำลังรักษาหรือเปล่า กำลังรักษาหรือเปล่าเนี่ยอะ เริ่มภารกิจโอเครักษาอยู่ โอเคเราต้องทำ เติมเสบียงให้กับคนนะ เสบียงอันนี้ไม่ใช้เสบียงอันนี้ไม่ใช้เสบียง โอเคนี้อันนี้ไม่ใช้เสบียงโอเค อัลโล ยังไม่ได้ดูเลยว่าอัลโลมันต้องการอะไร โอเคเสร็จแล้วเราต้องรอก่อนเท่าไหร่1 นาทีแล้วก็จะเร่งเวลาไปเลย นะทุกคนเราจะเร่งเวลาไปแล้ว ขนย้าย เข้าไปที่เดิมโอเค
Asset to be collected.
พายุมาครับผม อันนี้คือที่หลบภัย ความแออัด กว้างขวางแออัดเกินไป ไม่เท่าไหร่นะ หิมะตกละ
Asset transportation underway.
ความเร็วล่าสูง ให้มันลงมา ห้อยซะเหมือนไม่มีชีวิตอะตอนนี้
Delivery has been completed.
โอเค ขาดพื้นที่ ขาดป่าโอ้ชิบหายแล้วอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเนื้อ ขาดพื้นที่เหรอ ขาดได้ไงพื้นที่อ่ะเยอะแล้วนะเนี่ยพื้นที่อ่ะ อะไร no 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 no
Part of the healing process is to get some rest, preferably someplace comfortable.
เป็นไงอยู่ไหนวะ
Always works for me. Same for the dinosaurs, I'd imagine.
โอเค เป็นไง
You imagine correctly.
Not according to my ex.
ป่าเพิ่มป่าอีกนิดนึงโอเคเพิ่มป่า
Hmm. Yes, moving on then.
นี่ไงเป็นไง
We want to have the animal transported and then secure and comfortable in its enclosure, if you please.
พื้นที่ ป่า เดี๋ยวต้องทำที่มองด้วยเสร็จละ ลบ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  หนุนดีเกะกะว่ะ เอ้าลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไง ให้ก่อนได้ไหม นี่ไง เดี๋ยวก็สร้างถนนทีหลัง ชิบหายละ หายละเดี๋ยว เราจะทำใหม่ ศูนย์เรา ภารกิจเสร็จสมบูรณ์โอเคเสร็จแล้ว อ๋อ
We'd worked to make sure the dinosaurs would thrive in the forest.
พยายามให้แน่ใจถุยเราพยายามทำให้แน่ใจว่าไดโนเสาร์อยู่
At first, I believed this was for the best.
ที่ ดี ที่สุดตอนแรกกับเชื่อว่าเป็นทาง ที่ดีที่สุด
Then we realized that forest makes up about 1/5 of the total land mass in the US
แล้วก็พบว่าป่าครอบคลุม พื้นที่ประมาณ1 ใน 5 ของพื้นที่ทั้งหมดของสหรัฐอเมริกา
and almost 40% of Canada's wilderness.
และแคนาดามีพื้นที่ป่าเกือบ 40%
Working together with the DFW and the CIA, we made the dinosaurs feel right at home in the forest.
เราทำงานร่วมกับ DFW และ CIA เพื่อทำให้ไดโนเสาร์ รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ในป่าฉันหวังว่ามี ผู้อำนวยการพวกเขากำลังทำอะไรอยู่
Hope the powers that be know what they're doing, because the dinosaurs
เพราะพวกไดโนเสาร์รู้สึกดีแน่นอน
definitely do.
แคมเปญเพนซิลเวีย เนื้อเรื่องนะครับผม
The only way to fly, right?
อ๋อเรามา พื้นที่ใหม่แล้ว เพนซิลเวเนียโอเค
Private. Away from the hubbub of the public.
ห่างไกลจากความวุ่นวาย
No prying eyes asking wordless questions I don't feel much like answering. <laughs> Now, call me crazy.
ตอนนี้ฉันก็จะเป็น บ้าก็ได้นะ
You wouldn't be the first.
คุณคงไม่ใช่คนแรกที่คิดแบบนั้น
<laughs> But we need to centralize our operations, and that's why I've chosen this location.
และเราก็ จำเป็นต้องรวบรวมศูนย์ปฏิบัติการของเรา นั่นคือเหตุผลที่เราเลือกสถานที่นี้ เอาล่ะ
Well, okay, I didn't choose it myself, but I was part of the process.
จริงๆฉันก็ไม่ได้ เลือก เองแต่ฉันก็มีส่วนร่วมในกระบวนการคือ
<laughs> I mean, I got the memo.
ฉันได้ รับบันทึกข้อความมา
The Appalachians have long been a place where people can kind of disappear,
เทือกเขาแอฟ ฟาเซเซียเป็นพื้นที่
whether on their own or with the help of someone else.
ไม่ว่าด้วยตัว เองหรือความช่วยเหลือจากผู้ อื่นกรมประมงและสัตว์ป่า
So,
ศูนย์ที่อยู่ อาศัยและขนส่งไดโนเสาร์
why not the dinosaurs?
โอเค โอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ